เสียงกรี๊ดดังๆมาหน่อยครับ
เจอคนเยอะลืมเนื้อทุกคนเลย
จากราชบุรี ยังมีคุณค่า ผู้ชมส่งเสริมหันษา เป็นรุ่งฟ้า ดาวศิลปิน ดวงใจ ว่าความคนเขาประนามยามหมิ่น อาชีพเต้นกินรำกิน เขามองไม่มี ความหมาย สุขสมร่มเย็นก็เป็นลูกทุ่ง ด้วยใจ ที่ไม่ไฟสูง ยังหมายมุ่งแค่เพียงเลี้ยงกาย ขาดคู่ควงแขนขออย่าให้แฟน แน่ นาย ผมยังไม่มีที่มา วอนหญิงชายโปรดช่วยผมที ไม่ลืมตัวเรายังกลัวช้ำใจ พี่น้องทั้งหลายอย่าลืมลูกชายคนนี้ หากบุญนำพา วาสนา ถ้ามี ลูกพ่อแก่ คนนี้ คงจะมี ความหวัง เสียงโชคผ่านไป กล่อมใจ ทั่วถิ่น ฟ้อนรำร้องก่อนด้วยศิลป์ แฟนทั่วถิ่นลืมผมหรือยัง ฝากเพลงโหยหวน เป็นเสียงครวญร้องสั่ง ช่วยเชียร์ให้วาดหวัง ให้ผมดัง และโชคดี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพี่น้องชาวโคราชนะครับผม สวัสดีนะครับ ขอบคุณที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจขอเสียงกรี๊ดดังๆสักครั้งได้ไหมครับผม แจ๋วมากๆ
ขอบคุณที่รับบทบาทเป็นองค์ชายพานุวัฒน์ครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีครับ
ไม่ลืมตัวเพราะยังกลัวช้ำใจ พี่น้องทั้งหลายอย่าลืมลูกชายคนนี้ หากบุญนำพา วาสนา ถ้ามี ลูกพ่อแก่ คนนี้คงจะมี ความหวัง เสียงโชคผ่านไป กล่อมใจ ทั่วถิ่น ฟ้อนรำร้องก่อนด้วยศิลป์ แฟนทั่วถิ่น ลืมผมหรือยัง ฝากเพลงหวยหวนเป็นเสียงครวญร้องสั่ง ช่วยเชียร์ให้วาดหวัง ให้ผมดัง และโชคดี
ปรบมือและเสียงกรี๊ดต้อนรับพระเอกรุ่งฟ้าครับวันนี้ อบอุ่นหัวใจเหลือเกินครับท่านผู้ชมมากเหลือเกิน
ลิเกบ้านไกล นิสัย ไม่โกงมาจากเมืองโอ่ง มังกร พระเอกเมืองโอ่งส่งเสียงอ่อนไปด้วยคำวอนอ่อนหวาน แล้วร้องอวยพร ถึงเจ้าภาพท่านจงได้รับ ความรวย ให้การงานสดใส ไปได้สวย มีคนชูช่วยสร้างสรรค์ ให้ทรัพย์สมบูรณ์จงพูนสมบัติ ฐานะ อำนาจ ยืนนาน ขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องใจด้วยนะครับผม หยอกเย้ากันเล่นนะครับก็เห็นพี่เขาพูดตั้งแต่เย็นตั้งแต่ข้างหลังนะครับพอพระเอกลิเกลงมาเขาก็ย่อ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 จนถึงตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยผมฟังออกคำเดียวนุ้ยนุ้ยมันเป็นใครพี่ เขาเป็นใครครับ เขาเป็นใครอ๋อพี่นุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่นุ้ยครับโอ้โหถือขวดเหล้าด้วย พี่นุ้ยที่พี่เรียกตั้งแต่เย็นเลยเหรอ ทำไมพี่ไม่โทรหากันมันง่ายกว่าไหมที่พี่ เขาก็แจกข้าวลิเกไปเด็ดบิดาให้ข้ายกทัพหลวงมาช่วยเหตุผลประการใดพระบิดาจึงได้หายไป
พระบิดาระวังลูกพ่อ บัดนี้ทัพหลวงแตกพ่ายกษัตริย์อูเลนทอนไม่ได้ต้องการแผ่นดินเรา แต่กำลังถูกกระชากลากของมารดาของเจ้า กลับทานตะเวทแล้วลูก
เรียกชื่อพระมารดาพระเจ้าค่ะ
บัดนี้องค์พานุวัฒน์ได้จัดเตรียมกองทัพไปสนับสนุนช่วยเหลือ
เสด็จแม่